แม่บอกว่า แม่มีเงื่อนไข แม่มีเงื่อนไขว่าใครก็แล้วแต่ที่จะต้องเข้ามาเป็นคู่ชีวิตลูก
จ้ะ
แม่ไม่เอาคู่รักนะ แม่ต้องการคู่ชีวิตเพราะฉะนั้นคุณต้อง support ลูกเราได้ ทุกเรื่อง ทั้งสภาพจิตใจครอบครัวทุกอย่าง
คนนี้ละคนนี้ละแม่คนนี้
แล้วคุณต้องรับความเป็นเขาได้ถ้าคุณรับไม่ได้ ยังไม่ต้องเข้า
แล้วคนนี้ละคนนี้เขาดูแลลูกเราดีขนาดไหน
เขาปรับตามที่แม่อยากให้เป็น พยายามสุดฤทธิ์
แต่ว่าว่าที่ในอนาคตแน่ๆว่าที่ลูกเขยในอนาคตแน่นอน
เป็นเรื่องอนาคต
ดารา ดาราจะลาเข้าแล้วล่ะ แสดงว่าแม่ก็อยากให้ไอซ์มีครอบครัว อยากให้มีคนมาดูแล
ใช่ค่ะเพราะว่าพี่สาวเขามีหลานคนเดียว
พี่สาวก็ออกบ้านแล้วก็เลยเหลือลูกสาวคนเล็กอยู่คนเดียว ยังเป็นห่วงอยู่
เรื่องหนึ่งกับเรื่องไซยาไนด์
ตอนนี้
ก่อนหน้ามันเหมือนมีการแจ้งความโดนแจ้งความ
เดี๋ยวแม่ชี้แจงอย่างนี้นะคะเรื่องไซยาไนด์ ตอนที่เป็นกระแสตอนนู้นเนี่ย ทางท่านบิ๊กโจ๊กท่านออกแถลงแล้วว่า เอา ให้น้องไปสอบปากคำในฐานะพยานและไม่ได้แจ้งข้อหาใดๆแต่กรมโรงงาน กรมโรงงานนะคะเขาแจ้งความดำเนินคดีกับไอซ์ซึ่งไม่ได้ไอซ์คนเดียว300กว่าราย นะคะ มีทั้งโรงงานมีทั้งผู้ขายผู้อะไรแต่ข้อหาของไอซ์เนี่ย ไม่ได้ทำให้ทั้งแม่ทั้งน้องหนักใจหรือกังวลเลยเนื่องจากข้อหาคือ ซื้อมาใช้ผิดวัตถุประสงค์ซึ่งถามว่าใช้หรือยังไม่ได้ใช้ของอยู่ที่ไหนอยู่กับตำรวจ
ซึ่งจริงๆมันต้องเข้าไป
ในกระบวนการ
ยังไงไหมคะ
ทนายความเป็นคนจัดการทั้งหมดค่ะแล้วก็ไม่ได้หนักใจอะไรเลยเพราะว่า
ก็ยืนยันไปตามความบริสุทธิ์
คือเข้าไปให้ข้อมูลตามที่เขาเรียก
ใช่
ใช่ค่ะ
ก็ไปยืนยัน
ไม่มีอะไรก็ไปชี้แจงตามนั้น
ตอนนี้มีการเข้าไปชี้แจง
ทนาย
แต่ทนาย
แต่มันก็ยังอยู่ในกระบวนการใช่ไหม
ยังอยู่ค่ะยังอยู่
เห็นบอกว่าให้นอนรอไปเลยค่ะเพราะว่า
นานใช่ใช่
แต่ก็อย่างที่บอกว่าไม่ได้
ไม่กังวล
ไม่กังวล
ทางทนายบอกว่า มันเป็นอะไรที่ เล็กๆน้อย
แต่มัน ข้อหา
ค่ะ
ค่ะแต่มันก็ถือเป็นประสบการณ์
ใช
ใช่ใช่ใช่ประสบการณ์ประสบการณ์
่ใช่ เป็นกรณีตัวอย่างค่ะอย่าหาทำค่ะ
ไอได้บทเรียน ไอได้บทเรียนอะไรจากกรณีนี้บ้าง
ก็อย่าหาทำเลยค่ะ
<laughs> อย่าหาทำ
แล้วก็เป็นประสบการณ์แล้วก็เตือนไว้เป็นอุทาหรณ์นะคะว่า เราบางทีเราอาจจะรู้เท่าไม่ถึงการ ในหลายๆเรื่องเพราะว่าในโลกของเรามันก็มีหลากหลายเนาะแล้วก็บางทีเราก็ไม่รู้ บางทีไม่รู้กฎหมายบางทีไม่รู้กฎอะไรมารยาทต่างๆบางทีเราทำอะไรโดยพลการไปเนาะ
จริงๆจริงๆ
ก็ถือว่าเป็น
แม่เหมือนอยากชี้แจงคำหนึ่งที่ตอนน้องออกโหนกระแสไปแล้วก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่า เฮ้ยเธอ จะเอาชนะแฟนหรือเปล่าแฟนเธอบอกว่ามันผิดกฎหมายเป็นสารอันตรายแล้วเธอก็พยายามจะซื้อมาเพื่อ
อืม
จะดูว่าเอ้ยนี่มันไทยแลนด์อะไรคือแม่อยากขอ ถ้าคำพูดนี้อะทำให้คนมีความรู้สึกว่า ไม่ดีเลยหรืออะไรแม่อยากขอโทษแล้วก็ น้องไม่ได้มีเจตนาอย่างนั้นนะคะเพราะว่าเขาไม่ได้จะมาเอาชนะกับแฟนแต่แฟนเขาแค่แนะนำแต่คำที่ไอ้พูดว่านี่มันไทยแลนด์มันเหมือนกับเอ๊ะบางคนดูถูกประเทศตัวเองเหรอหรือว่าเอ๊ะไทยแลนด์ทำอะไรก็ได้เหรอเป็นประเทศเถื่อนเหรอหรือยังไงอะไรแบบเนี้ยซึ่ง มันไม่ได้มีเจตนาตรงนั้นนะคะเพียงแต่ว่า ตรงเนี้ยแม่อยากให้คนที่มองเราแล้วเขาคิดแบบเนี้ย
ช่วยฟังนิดนึง
ช่วยฟังหน่อยค่ะมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นแต่ว่า ทั้งหลายทั้งแหล่ต้นเหตุมาจากแม่ที่มีไอ้พวกสัตว์พวกนี้เข้ามาแล้วคุณตาคุณยายสมัยแม่น่ะใช้ไซยาไนด์แต่เขาเปลี่ยนสูตรไปแล้ว แม่ก็เลยไปบอกเขาเขาก็เลยไปจัดการนะคะ
ว่าอะไรผิดไอก็ได้ขอโทษไปหมดแล้ว
ได้ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ในส่วนของไอซ์ตอนนี้ชีวิตกลับมาเป็นปกติเป็นไอซ์ปรีชญาเหมือนเดิมแล้วหรือยังกับเรื่องงานกับเรื่องชีวิตกับเรื่องนู่นนี่นะวันเนี้ย
งานก็ไปเห็น
ก็เริ่มกลับมานะคะเริ่มกลับมาใช้ชีวิตปกติได้แล้วเริ่มกลับมามี passion ในการแบบ ในการอยากจะทำอะไรในชีวิตละตอนนี้เราแบบเราพยายามโฟกัสเรื่องงานเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เริ่มกลับมามีไฟเริ่มกลับมาอยากทำงานเริ่มแล้วค่ะเริ่มสู้ฮึดสู้
ที่ย้อนกลับไปวันนั้นเราคิดไหมว่าเราจะได้กลับมาเป็นไอซ์ปรีชญาเหมือนเดิมเพราะว่าทุกอย่างที่มันเจอมันหนักเกินที่ ดาราคนหนึ่งจะรับได้
ก็ไม่คิดนะคะเพราะว่ามันเป็นเหมือนช่วงที่แบบเราตกเหวเนาะแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราจะขึ้นมาได้ไหมแต่ก็ต้องขอบคุณทุกๆคนเลยไม่ว่าจะแบบพี่ๆสื่อมวลชนหรือว่าแบบแฟนคลับหรือว่าเพื่อนๆคุณพ่อคุณแม่ครอบครัวคือ ก็เป็นห่วงไอหมดเลยอะแล้วก็รู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นอะไรที่ทำให้ไอแบบอยู่ได้ต่อไปอะ ก็เป็นกำลังใจของไอเลย
มันยากไหมกับการที่ต้องพิสูจน์ตัวตนให้ทุกคนเชื่อว่ามันไม่ได้เป็นอย่างที่เขาคิด
มันยากไหมเหรอคะ
มันเป็นความจริงนะคะ คือความจริงอ่ะ ยังไงเดี๋ยวมันก็ปรากฏออกมาค่ะ ยังไงก็ปรากฏออกมาเป็นความจริงเพราะว่าถ้าสิ่งไหนที่มันไม่จริงอ่ะเดี๋ยวมันก็ปรากฏออกมาเองว่ามันไม่จริง เพราะฉะนั้นแม่ไม่กังวลเรื่องนี้แล้ว พื้นฐานของครอบครัวเรานะคะ เราไม่ได้มาแบบ หลอกลวงคนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแม่ยังเคยบอกเขาเลยออกจากวงการเถอะลูก แล้วไม่เคยคิดว่าวงการมายา บางทีมันก็มายานะลูกอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่านางอ่านคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ที่เข้ามาแล้วมัน
ตอนที่เกิดดราม่าอยากให้ลูกแบบ
ก็แม่ไปอ่านแม่ยังทนไม่ไหวบางทีเพราะว่าเขาพอเขาไปอ่านเขาก็เจอคนที่มาด่าแม่เหมือนกัน
อืม
เขาก็ไม่ไหวแต่ก็อ่าน อย่างเงี้ยค่ะ
ที่เราเปลี่ยนความคิดต่างๆด้วยเพราะว่าสังคมโซเชียลต่างๆเขาเปลี่ยนความคิดด้วยไหมครับ
เขาเข้าใจเขาเข้าใจค่ะเขาเข้าใจสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วเขาก็ให้กำลังใจแล้วเขาก็
เปลี่ยนค่ะ
ทำให้เราเดินต่อไปได้อะค่ะแม่ก็ขอบคุณมากๆกับหลายๆกำลังใจที่ส่งมา หลายสำนักข่าวโทรมาหาแม่นะคะไม่ได้โทรมาถามข่าวอะไรโทรมาถามแม่เป็นยังไงดีขึ้นไหมอาการเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยแม่ขอบคุณมากๆเลย
สุดท้ายแล้วไอ้อย่างโรค
กับอาการที่
มันยังมีอยู่ไหมคะ
อาการเหรอคะ อ๋อก็ ดีขึ้นค่ะดีขึ้นดีขึ้นเป็นลำดับค่ะแล้วก็อาจจะต้องยังต้อง follow up เหมือนกันค่ะก็เรื่อยๆแต่ก็ยังคงต้องมีทานยาอยู่บ้าง
แต่เราดูสดใสขึ้นเนาะ
ค่ะก็ดีค่ะพยายามเลยแบบ
ดูสวยด้วย
สดใสเพราะว่าคุณแม่ด้วยแหละหายแล้วอะไรเงี้ยก็เลยเราเบาแล้ว
ไม่นึกว่าสวยจะเตรียมแต่งงาน
ออร่าจับออร่าจับ
ยัง ค่ะ
เอาละจับแล้ว
นี่ตั้งแต่ขั้นหนึ่ง
ไม่แต่ง จะให้บ้านแม่เป็น
ไอ้ไม่ได้กังวลกับคำถามไอ้กังวลกับแม่
แม่กังวลกับแม่มากกว่าตอนเนี้ย
คำถามไม่ได้กังวลกังวลกับแม่ว่าแม่จะแบบ
แต่งานเริ่มมาแล้วนะไอ
เออนะยังไงดี
โอเคขอบคุณครับ
ได้ขอบคุณ